สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Merry Magic นะคะ วันนี้มีเกมมาให้ทุกคนเล่นนะคะ เป็น Pick a Deck ในหัวข้อเรื่องข้อดีในตัวคุณคืออะไรค่ะ ด้านหน้าของทุกคนนะคะจะมีกองไพ่ให้เลือกสามกองนะคะ ให้ทุกคนเลือกกองที่ตัวเองรู้สึกชอบมากที่สุดหนึ่งกองนะคะ แล้วเราจะมาเริ่มเล่นเกมกันค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเพื่อความบันเทิงนะคะ กองแรกนะคะ Siamese Tarot ไพ่สยามทาโร่ และกองที่สอง The Vision of Life Tarot กองที่สาม Porcelain Tarot นะคะ ทุกคนเลือกกันได้แล้วใช่ไหมคะ เราจะมาเริ่มกันที่กองที่หนึ่งนะคะ Siamese Tarot หรือไพ่สยามทาโร่อันนี้นะคะ โอเคค่ะ เริ่มกันเลยนะคะ มาดูกันว่าข้อดีในตัวเพื่อนๆที่เลือกกองที่หนึ่งนั้น คืออะไรบ้างนะคะ อันดับแรกนะคะ King of Wands นะคะ เพื่อนๆ ข้อดีของเพื่อนๆ อันดับแรกนะคะ เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำนะคะ เป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ แล้วก็อันที่สองนะคะ ไพ่ที่ได้คือ Six of Co เอ่อ Six of Cups นะคะ หกถ้วยนะคะ เพื่อนๆ เป็นคนที่มีความเอื้อเฟื้อนะคะ ต่อคนรอบข้าง แล้วก็เป็นคนรักครอบครัวเพื่อนฝูงนะคะ แล้วก็มีการให้และการรับอย่างสมดุลนะคะ อันที่สามนะคะ Two of Wands นะคะ เพื่อนๆจะได้มีโอกาสได้เดินทางนะคะ ในเรื่องของการทำงาน เพื่อให้แบบอาจจะเจรจาธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็มีโอกาสประสบความสำเร็จนะคะ จากการเดินทางในการทำธุรกิจ ต่อมานะคะ ไพ่ข้อดีของเพื่อนๆอีกอันหนึ่งนะคะ ข้ออันนี้จะเป็นเบอร์ ยี่สิบเจ็ด นะคะ จากในรูปนะคะ เพื่อนเนี่ยจะเป็นคนที่มีความสามารถปรับตัวได้เก่งค่ะ อย่างในรูปนะคะ จะเห็นว่าเป็นน้องแมวนะคะ ที่ <coughs> แต่งตัวให้เหมือนกับน้องสิงโตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือสามารถปรับตัวเองให้ให้เหมาะสมกับสถานการณ์ได้นะคะ แล้วก็ต่อมานะคะ อันนี้เป็นรูปของนักเดินทางกับนักบินอวกาศนะคะ อันนี้ก็คือเพื่อนๆเป็นคนที่ชอบเดินทาง ชอบสิ่งแปลกใหม่นะคะ ไม่กลัวที่จะแบบเปลี่ยนแปลงค่ะ พร้อมที่จะลุยไปนะคะ โอเค ข้อดีของเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ข้อดีของเพื่อนๆอีกอย่างหนึ่งก็คือ inner power นะคะ let it be known no will or desire is more powerful than I am embodied นะคะ เพื่อนๆ คือเป็นคนที่เหมือนมีจิตที่เข้มแข็งมุ่งมั่นนะคะ เวลาทำสิ่งใดนะคะ ถ้าเกิดมีความมุ่งมั่นตั้งใจเนี่ยค่ะ จะมีพลังที่จะแบบสามารถ บรรลุเป้าหมายนั้นได้นะคะ ต่อมาคนดีผีคุ้มนะคะ อืม ก็คือตามภาพเดี๋ยวมาเปิดต่อกันนะคะ ว่ามีรายไหนอีก หลุดพ้นนะคะ คนดีผีคุ้มหลุดพ้น เดินทางปลอดภัยนะคะ แล้วก็รวมพลังนะคะ ของเพื่อนๆนะคะ เป็นคนข้อดีนะคะ เป็นคนที่ ทำความดีนะคะ แล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคุ้มครองนะคะ ถ้าเจอสิ่งที่เลวร้ายก็คือจะหลุดพ้นจากสิ่งที่อันตรายเหล่านั้นนะคะ ก็คุณความดีจะปกป้องตัวของเพื่อนๆนะคะ อ่าใบต่อมานะคะ ข้อดีของเพื่อนๆ She who remains Manatili powerful devotion toward นะคะ อืมอย่างในรูปอะค่ะ จะมีตัว lynx นะคะ เป็นตัวคล้ายๆเสือ น้องเสือนะคะ น้องเสือตัวเล็กๆ ชนิดหนึ่ง แล้วก็เป็นผู้หญิงที่ดูมีความเข้มแข็งแข็งแกร่งนะคะ ข้อดีของเพื่อนๆก็คือมีความเข้มแข็งแข็งแกร่งนะคะ มีอำนาจ ที่จะ ถ้าเกิดมีความตั้งใจอะไรก็คือจะสามารถ ไปทำนำความสำเร็จมาสู่ตัวเองได้นะคะ ด้วยความพยายามของตัวเอง มีความทุ่มเทนะคะ รู้จักคุณค่าในตัวเองค่ะ ข้อดีของเพื่อนๆ ต่อมานะคะ ข้อดีของเพื่อนอันหนึ่งคือ illumination นะคะ ภาพนี้จะเป็นภาพเหมือนกับ ด้านบนนะคะ จะเห็นเป็นหมอกนะคะ แล้วก็มีแสงเรืองรองนะคะ มันเหมือนตอนเช้า เวลาที่แบบเราขึ้นภูเขาเนี่ย มันก็จะมีเมฆหมอกแล้วก็แสงเรืองรองที่มันส่องออกมานะคะ ก็เหมือนกับการเริ่มต้นใหม่สิ่งใหม่ๆนะคะ เป็นคนที่มีความคิดริเริ่มนะคะ ของเพื่อนๆ กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งใหม่นะคะ ที่สดใสแน่นอนค่ะ ต่อมานะคะ ไพ่ที่เพื่อนๆได้คือ Frozen in Time นะคะ Stuck Avoiding Change Locked in the Past นะคะสำหรับข้อดีของเพื่อนๆกองนี้นะคะ คือจะไม่ยึดติดอยู่กับอดีตนะคะ ในอดีตอาจจะไม่ว่าในอดีตคือจะเกิดเรื่องที่แบบ รู้สึกเจอสิ่ง toxic หรืออะไรก็ตามนะคะ เพื่อนๆจะสามารถปล่อยวางได้นะคะ ไม่ยึดติดนำสิ่งเหล่านั้นที่เกิดขึ้นในอดีตมาเป็นประสบการณ์นะคะ แล้วก็พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งใหม่นะคะ ไม่ยึดติดกับอดีตสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็คือผ่านมาแล้วนะคะ แล้วก็เพื่อนๆสามารถ ดำเนินชีวิตอยู่ในปัจจุบันแล้วก็ก้าวไปสู่สิ่งใหม่ได้เสมอนะคะ สามสิบเก้า นะคะ เป็นเบอร์แห่งความ ประสบความสำเร็จนะคะ ก็คือเพื่อนๆมีความมุ่งมั่นค่ะ ไม่ ไม่ ไม่ยึดติดในอดีต แล้วก็ ก้าวผ่านไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ดีค่ะ อันนี้ข้อดีนะคะ แล้วก็ใบสุดท้ายนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่หนึ่ง Be Surprise นะคะ เพื่อนๆเป็นคนที่ อย่างที่บอกนะคะ ยอมรับการเปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วก็มีความคิดที่ดีนะคะ ในการเป็นระบบคือบางอย่างนะคะ เราไม่สมมุติเรามีปัญหาเนี่ย เราไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ในทันทีนะคะ แล้วก็ไม่ใช่ทุกสิ่งที่เพื่อนๆจะสามารถแก้ไขได้ คือบางอย่างนะคะ การแก้ไขปัญหามันจะมีช่วงเวลาที่เหมาะสม แล้วก็จะมีคนที่เข้ามาช่วยได้นะคะ ในการแก้ไขปัญหานั้น ก็คือเพื่อนๆรู้จักที่จะว่าสิ่งไหนที่เพื่อนๆแก้ไขได้หรือแก้ไขไม่ได้นะคะ ไม่ ไม่ ไม่นำความเครียดกังวลมาที่ตัวเองอย่างเดียวนะคะ ก็คือเป็นคนที่มีความคิดเป็นระบบ แล้วก็พร้อมรับกับการเปลี่ยนแปลง แล้วก็ยอมรับว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่ตัวเองไม่สามารถทำได้ด้วยตัวคนเดียวนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นข้อดีของเพื่อนๆกองที่หนึ่งนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆคงความดีในตัวเองต่อไปนะคะ แล้วก็ประสบแต่ความสุขความเจริญในชีวิตนะคะ ค่ะ งั้นก็จบความทำนายสำหรับเพื่อนๆกองที่หนึ่งแต่เพียงเท่านี้นะคะ สิ่งที่ดีอยู่แล้วก็ปรับปรุงพัฒนาต่อไปให้ดียิ่งขึ้นไปนะคะ ต่อมานะคะเราจะมาพบกับเพื่อนๆที่เลือกกองที่สองนะคะ เพื่อนๆที่เลือกกองที่สองคือเลือกไพ่กองนี้นะคะ The Visions of Life Tarot นะคะ นี่ค่ะ อ่า นะคะ เราจะมาดูกันว่าเพื่อนๆที่เลือกกองที่สองเป็นยังไงบ้างนะคะ สำหรับข้อดีใบแรกที่ได้นะคะ Start นะคะ หรือเบอร์ศูนย์ Home Sweet Home เป็น เป็น The Fool นั่นเองนะคะ ก็คือในรูปนะคะ จะเห็นว่าเพื่อนๆนะคะ เริ่มกางปีกนะคะ ออกจากรังแล้วค่ะ ก็คือเป็นคนที่เหมือนทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ สร้างขึ้นมาด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็เรียนรู้ค่ะ เป็นคนที่ไม่ใช่คนที่เหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อนะคะ เป็นคนที่แบบพร้อมที่จะกล้าเสี่ยง กล้าผจญภัยนะคะ เรียนรู้ไปในโลกกว้างนะคะ ข้อดีของเพื่อนๆ คนที่เลือกกองที่สองนะคะ ใบที่สองนะคะที่ได้ Delusion นะคะ เป็นรูปน้องกบนะคะ กับเจ้าหญิง อาจจะเรื่องเจ้าชายกบหรือเปล่า อ่า อันนี้ก็คือเพื่อนๆนะคะ Delusion ถ้าแปลตามตัวคือแบบว่าเหมือนกับอยู่ในภาพลวงตานะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นข้อเราถามถึงข้อดีของเพื่อนๆนะคะ ข้อดีของเพื่อนๆก็คือเป็นคนที่ไม่ยึดติดกับภาพลวงตานะคะ มองโลกตามความเป็นจริงค่ะ ค่ะ อันนี้คือข้อดีของเพื่อนๆที่เลือกกองที่สองนะคะ อ่า ใบที่สามที่เพื่อนๆได้นะคะ Sensuality นะคะ ในรูปก็คือจะเป็นผู้หญิงกับมีน้องเดวิลอยู่ข้างๆนะคะ เพื่อนๆนะคะ ถ้าดูจากรูปเนี่ย เพื่อนๆจะเป็นคนที่มีความมั่นใจนะคะ ความรู้จักคุณค่าของตัวเองค่ะ เนี่ยค่ะ เป็น เป็นความสงบมั่นใจในตัวเองนะคะ นี่คือเพื่อนๆที่เลือกกองที่สองนะคะ อ่า ต่อมานะคะ ใบที่สามที่เพื่อนๆได้นะคะ อันนี้จะเป็นเบอร์สิบสองนะคะ อันนี้ตามไพ่นะคะ จะเป็นเท เอ่อ จะเป็นรูปของดาวเนปจูนนะคะ ซึ่งจะเป็น เอ่อ ตัวแทนของผู้ที่มีอาวุโสนะคะ ดวงจิตที่มีความอาวุโส เป็นผู้มี wisdom หรือว่าปัญญานะคะ มีความเชื่อมโยง เพื่อนๆกองที่สองเนี่ยมีความเชื่อมโยงกับ เอ่อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ อืม นะคะ ข้อดีกับเพื่อนๆกองที่สองนะคะ อ่า ได้ไปเบอร์ที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ ในรูปจะเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์แล้วก็ เอ่อ รูปด้านล่างจะเป็นเหมือนผู้สูงอายุนะคะ อืม เป็นผู้ที่ อันนี้ค่ะ รูปนี้ถ้าดูแล้วเหมือนกับว่าเพื่อนๆเนี่ยค่ะ จะต้อง เอ่อ จะมีไหวพริบดีนะคะ แล้วก็เป็นที่รักชื่นชมของผู้อื่นนะคะ แล้วก็ เอ่อ มีต้องใช้ความพยายามนะคะ ในการประสบความสำเร็จนะคะ มีความพยายามที่จะมุ่งไปสู่ความสำเร็จค่ะ อืม อ่า ใบต่อมานะคะ ได้เป็นมีความสง่าผ่าเผยนะคะ เพื่อนๆที่เลือกกองนี้ แล้วก็นาทีทอง อ่า เรามาดูนาทีทองว่าหมายถึงยังไงนะคะ นาทีทอง ดีถูกใจนะคะ อันนี้ถ้าดูแล้วตีความหมายว่าเพื่อนๆนะคะ จะมี เอ่อ โชคดีเข้ามาในชีวิตนะคะ ที่เป็นช่วงขาขึ้นของเพื่อนๆที่แบบ อ่า ให้เพื่อนๆได้ ได้ เอ่อ กอบโกยนะคะ ในช่วงนาทีทอง แล้วก็ดีถูกใจอะค่ะ เอ่อ ตีความหมายว่าเพื่อนๆนะคะ เป็นที่รักของผู้ที่ได้พบเห็นนะคะ ต่อมาตกหลุมรักนะคะ อ่า จะได้เจอคู่ที่ เห็นก็คือหลบตกหลุมรักเลยตั้งแต่แรกเห็นนะคะ อันนี้ที่ที่ได้มาที่มอง แล้วก็อันนี้ใบต่อมา falling in love the thorns of roses slip open and the heart only for the petals to breathe into the soul นะคะ อันนี้ก็คล้ายๆกับใบที่ผ่านมานะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ อาจจะเจอ soulmate เนื้อคู่นะคะ ที่เป็น ผู้ที่เป็นคู่ของคุณนะคะ ค่ะอ่ะ ต่อมานะคะ เป็นคู่ที่ดีนะคะสำหรับคุณ ต่อมานะคะ ใบข้อดีของคุณก็คือ she who doubts Enid นะคะ fear weariness trust นะคะ คือเพื่อนๆนะคะ จะถ้าพบกับอุปสรรคความกลัวต่างๆนะคะ เพื่อนๆจะได้เรียนรู้ที่จะผ่านพ้นความกลัวด้วยอาศัยในเรื่องของความเชื่อใจนะคะ ถึงจะมีความกลัวแต่ก็มีความเชื่อใจว่าตัวเองค่ะ จะสามารถก้าวผ่านความกลัวนั้นไปได้ อุปสรรคนั้นไปได้นะคะ อันนี้คือข้อดีของเพื่อนๆนะคะ ต่อมานะคะ relaxation นะคะ เพื่อนๆเรียนรู้ที่จะพักผ่อนนะคะ เพื่อเติมพลังในการต่อสู้กับปัญหาอุปสรรคในชีวิตนะคะ คือบางอย่างคือถ้ายังแก้ไม่ได้นะคะ ก็คือเพื่อนๆก็คือรู้จักที่จะลองกลับไปชาร์จแบตตัวเองก่อน พักผ่อนนะคะ แล้วค่อยกลับมาแก้ปัญหาอันนั้น ต่อมานะคะ เพื่อนๆได้ radio toxic toxic environmental environment emotional vampires ก็คือสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่สองนะคะ ไม่ว่าในชีวิตของเพื่อนๆนะคะ จะเจอสิ่ง toxic ต่างๆรอบๆตัวนะคะ คนที่ดูดพลังชีวิตอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อนๆก็คือจะสามารถมีพลังที่จะฟื้นตัวออกมาได้นะคะ ห่างจากคนพวกนั้น เรียนรู้ที่จะแก้ปัญหา เอ๊ะ จะแก้ยังไงถ้าเราเจอคน toxic อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อนๆจะมีวิธีนะคะ เช่นอาจจะหลีกหนีจากคนพวกนั้น หรือว่ามีวิธีการพักผ่อนดึงพลังตัวเองถ้าหลีกหนีไม่ได้นะคะ เพื่อนๆก็คือจะสามารถมีพลังในการ recharge ตัวเองค่ะ ต่อมานะคะ ใบสุดท้ายที่เพื่อนๆได้คือ simplicity นะคะ เพื่อนๆคือมีความเรียบง่ายนะคะ หมายรู้รู้เหมือนถึงมีความสุขนะคะ ในสิ่งเล็กน้อยเล็กๆน้อยๆที่ตัวเองทำนะคะ แม้ว่าจริงๆแล้วอาจจะในบรรยากาศรอบตัวหรือสิ่งรอบตัวอาจจะไม่ได้ทุกอย่างไม่ได้ perfect สมบูรณ์สำหรับเพื่อนๆของที่สอง แต่เพื่อนๆเรียนรู้ที่จะมีความสุขจากสิ่งเล็กๆน้อยๆนะคะ ดังเช่นตัวการ์ตูนตัวนี้นะคะ ก็คือกวาดใบไม้นะคะ แล้วก็มองสภาพแวดล้อมในฤดูใบไม้ผลิอย่าง เอ้ยใบไม้ร่วงนะคะ เนี่ยใบไม้ร่วงออกมา ก็คือยังมีความสุขสงบนะคะ คนอื่นจะมอง อุ๊ย กวาดใบไม้นี่มันสนุกยังไง คือเพื่อนๆจะเป็นคนที่เหมือนมีมีสมาธิในสิ่งที่ทำ แล้วก็เรียนรู้ว่าการกวาดใบไม้หรือการทำสิ่งต่างๆเล็กๆน้อยๆ ความสุขเล็กมันเริ่มจากการความสุขเล็กๆน้อยๆนะคะ ไม่ได้จำเป็นที่ว่าจะต้องมีความสุขใหญ่โตอะไร คือเพื่อนๆที่ก็คือที่เลือกกองที่สองอ่ะ สามารถมีความสุขได้จากสิ่งเล็กๆน้อยๆ ซึ่งทำให้เพื่อนๆเป็นคนที่มีความสุขอยู่เสมอนะคะ แม้ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก หรือสิ่งแวดล้อมที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆนะคะกองที่สองคุณคงคุณความดีข้อดีของตัวเองเอาไว้นะคะ แล้วก็ขอให้เพื่อนๆ ประสบแต่ความโชคดีนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครองเพื่อนๆนะคะ ความดีที่เพื่อนๆทำจะปกป้องคุ้มครองเพื่อนๆค่ะ ก็ขอจบคำทำนายสำหรับเพื่อนๆกองที่สองไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เราจะมาดูเพื่อนๆกองที่เลือกกองที่สามกันค่ะ จบแล้วนะคะ มาจะดูเพื่อนๆที่เลือกกองที่สามนะคะ เพื่อนๆที่เลือก กองที่สาม กองนี้นะคะ Porcelain Tarot นะคะดึงอันนี้เป็นไพ่คนไทยนะคะ ของค่าย Destiny นะคะ สวยงามมากๆค่ะ ชอบมากค่ะ เอามาดูกันค่ะ ว่าเพื่อนๆได้อะไรกันบ้างนะคะ ข้อดีของเพื่อนๆที่เลือกกองที่สามนะคะ อันแรก ได้ไพ่ The Empress นะคะ อ่าจากภาพนะคะเพื่อนๆ ข้อดีของเพื่อนๆนะคะ จะเป็นคนที่มีความอ่อนโยนอบอุ่นนะคะ แล้วก็ดูจะเป็นคนที่ ชอบ อาหารนะคะ อาจจะเป็นคนที่ชอบทานอาหารชอบกินอาหารนะคะอ่าเป็นคนอบอุ่นอ่อนโยนนะคะ ต่อมานะคะไพ่เพื่อนๆได้นะคะใบที่สองข้อดีของเพื่อนๆ Six of Swords นะคะ ในรูปนะคะจะเห็นว่ามีงูอยู่ใต้น้ำไล่ตามหลังมานะคะ แล้วก็มีผู้ที่เดินทางออกไปนะคะ สำหรับข้อดีของเพื่อนๆที่เลือกกองที่สามนะคะ คือ เพื่อนๆจะสามารถหาวิธีหลุดพ้นออกไปจากสิ่งที่ ไม่ดีได้ค่ะ หมายถึงว่าอาจจะถ้าเจอคนที่ไม่ดีนะคะ เพื่อนๆก็คือจะหลีกหนีออกไปนะคะ กล้าที่แล้วก็ถ้างูหมายถึงสิ่งที่ไม่ดีได้ด้วย คือเพื่อนๆจะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวนะคะ ข้อดีคือมีจิตใจที่เข้มแข็งไม่ยุ่งเกี่ยวกับสิ่งที่ไม่ดีนะคะ สามารถตัดขาดจากสิ่งที่ไม่ดีออกจากชีวิตได้นะคะ อันนี้คือข้อดีของเพื่อนๆที่เลือกกองที่สามนะคะ ไปต่อมานะคะ Justice ค่ะ ความยุติธรรมนะคะ เพื่อนๆกองที่สามเป็นคนที่มีความยุติธรรมนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีความรู้นะคะ เนี่ยจะมีหนังสือด้วยนะคะ มีดาบ มีตาชั่ง คือมีความยุติธรรมนะคะ กล้าไฟเพื่อสิ่งที่ถูกต้องนะคะ ต่อมานะคะ ให้เพื่อนๆได้นะคะ เป็นเบอร์เก้านะคะ เป็นรูปของดาวจูปิเตอร์นะคะ หมายถึงดาวพฤหัสเป็นผู้ที่มีความรู้และปัญญานะคะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่สามนะคะ ข้อดีของเพื่อนๆ ต่อมานะคะ ใบที่เพื่อนๆได้นะคะ อันนี้เป็น Scorpio นะคะ เป็นราศีพิจิกนะคะ เพื่อนๆที่เลือกกองที่สามนะคะ จะรูปจะเห็นว่าเพื่อนๆเนี่ยมีคนที่มีการใช้ความคิดอยู่นะคะ แบบคิด เอ๊ะ ไตร่ตรองนะคะ ก็คือเป็นคนที่มีความคิดไตร่ตรอง มีการวางแผนนะคะ จะเห็นจากรูปด้านบนนะคะ รูปด้านล่างจะเป็นนักสะกดจิตนะคะ เพื่อนๆก็คือจะมีความ เอ่อ ความสามารถในการจูงใจผู้อื่นนะคะ อืม อันนี้คือข้อดีของเพื่อนๆนะคะ ของที่สามค่ะ ต่อมานะคะ อ่า เพื่อนๆได้ อ่า แจกข้าวกล่องฟรีนะคะ เป็นผู้ที่ใจบุญนะคะ เรามาดูกันต่อนะคะ ได้ดีกว่าเดิมนะคะ ก็คือเป็นคนที่พร้อมที่จะเปลี่ยนไปสู่สิ่งที่ดีกว่าเดิมนะคะ มองหา ก็คือมีการพัฒนาตัวเองอยู่อย่างสม่ำเสมอนะคะ เพื่อสิ่งที่ดีขึ้น ต่อมาค่ะ ได้ใบที่เรียกว่าหนี้นะคะ จะเห็นว่าเบอร์ที่ได้ค่ะ เบอร์เจ็ดสิบสอง เป็นเบอร์เดียวกับเบอร์นี้เลยนะคะ อ่า เพื่อนๆ อ่า เรามาดูกันว่าข้อดีทำไมถึงขึ้นว่าหนี้นะคะ ใบต่อมาสวรรค์สรรสร้างนะคะ อ่า เรามาดูต่อว่าไพ่จะอธิบายยังไงกับคำว่าหนี้นะคะ ที่เป็นข้อดี เติมไฟนะคะ อันนี้ถ้าให้ตีความนะคะ เข้าใจว่าเพื่อนๆกองที่สามนะคะ อาจจะมีหนี้สินนะคะ แต่สิ่งมันถือเป็นข้อดียังไงสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่สาม อันนั้นเป็นเหมือนบททดสอบนะคะ จาก จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เติมไฟ เข้าใจว่าเป็นการที่การที่ให้เพื่อนๆกองที่สามนะคะ ประสบกับหนี้สินหรืออะไรก็ตามที่เป็นอุปสรรคนะคะ เพื่อเป็นการเติมไฟบุญในตัวเพื่อนๆนะคะ ให้เป็นการทดสอบให้เพื่อนๆเนี่ยได้เติมพลังบุญในชาตินี้นะคะ เพื่อสะสมบุญต่อไปนะคะ แม้ว่าจะมีปัญหานะคะ เพื่อนๆกองที่สามก็คือจะมีปัญญานะคะ แล้วก็สติปัญญา แล้วก็ความรู้จากที่สะสมมานะคะ จะสามารถผ่านพ้นอุปสรรคเหล่านี้ไปได้ แล้วก็เป็นการเพิ่มพลังบุญไปด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนๆกองที่สาม อ่า ต่อมานะคะ ไม่อยากฟัง ทำไมถึงไม่อยากฟังนะคะ อะไรเป็นข้อดีของเพื่อนๆที่ไม่อยากฟังนะคะ สอดรู้สอดเห็น อ่า เรามาดูต่อนะคะ เอ่อ ข้อดีของเพื่อนๆนี่คืออะไรคะ ขอให้ไพ่ช่วยอธิบายนะคะ สุขใจนะคะ อันนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่สามนะคะ อ่าในสังคมสภาพแวดล้อมของเพื่อนๆกองที่สามนั้นอาจจะมีผู้ที่ไม่ประสงค์ดีต่อเพื่อนๆนะคะ อาจจะแบบว่ามาพูดสิ่งที่อาจจะไม่ได้เป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆที่เลือกกองที่สามนะคะ เอ๊ะ ก็ ก็ใช่ค่ะ เพื่อนๆที่เลือกกองที่สามเนี่ย ก็จะมีคุณลักษณะที่ดีข้อดีของเพื่อนๆนะคะ ก็คือจะรู้จักไตร่ตรองนะคะ ไม่รับฟังสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ต่อชีวิตนะคะ ก็คือจะทำให้เพื่อนๆน่ะไม่มีความทุกข์ใจ มีความสุขใจในชีวิตนั่นเองนะคะ จากการที่เพื่อนๆมีข้อดีในเรื่องของการกลั่นกรอง การรับฟัง การพบกับคนเลือกคบกับคนที่ดีเป็นมิตรที่ดีนะคะ สิ่งที่ไม่ดีก็คือ ก็คือจะไม่สามารถเข้ามาทำลายความสุขใจของเพื่อนๆกองที่สามได้นะคะ เป็นเหมือนบททดสอบบทหนึ่งนะคะสำหรับเพื่อนๆกองที่สาม ต่อมานะคะ ข้อดีของเพื่อนๆกองที่สามคืออะไร Remembering นะคะ เบอร์ยี่สิบเก้า Oh how the glimpse glimmer in the darkest of sights never forgotten never still yet pacing in the mind in the twilight of the night อ่า อันนี้นะคะ เพื่อนๆก็คือ อันนี้จะเป็นถ้าด้านหลังค่ะ จะเป็นความมืดมิดนะคะ แต่ด้านหน้าก็คือเพื่อนๆก็คือเหมือนเหมือนตัวเพื่อนๆนี่รู้สึกโกลว์รู้สึกสว่างขึ้นมาเลยนะคะ เพื่อนๆอาจจะมีอดีตที่ประสบการณ์ต่างๆที่อาจจะไม่ไม่ได้ดีนะคะ หมายถึงว่าอาจจะมีประสบการณ์เจอสิ่งที่ไม่ดีในชีวิตเข้ามาเป็นบททดสอบอุปสรรคต่างๆนะคะ สิ่งแต่ว่าเพื่อนๆนะคะก็จะนำสิ่งเหล่านั้นไม่ได้ลืมนะคะ สิ่งเหล่านั้นเพื่อนๆก็ไม่ได้ลืม แต่ว่าเพื่อนๆจะนำสิ่งเหล่านั้นนะคะ มาเป็นประสบการณ์ให้ก้าวข้ามผ่านไปสู่แสงสว่างข้างหน้านะคะ ไม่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 ได้ลืมว่า เอ้ย เคยเจอ เคยผ่านสิ่งนี้มา ก็คือสิ่งต่างๆนะคะ ที่ในอดีตอะค่ะ เพื่อนๆได้ขอบคุณ appreciate มันว่าทำให้เพื่อนๆอะได้มาถึงวันนี้ สิ่งที่ไม่ได้ว่าโรยชีวิตไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบในอดีต แต่ว่าก็สิ่งเหล่านั้นก็คือเสริมสร้างให้เพื่อนๆมีความแข็งแกร่งจนถึงทุกวันนี้นะคะ นี่คือข้อดีของเพื่อนๆ ต่อมานะคะ ข้อดีของเพื่อนๆ she who resists audacious fearless justified resistance นะคะอ่าอันนี้ผู้หญิงในรูปนะคะ จะเหมือนถือมีดอยู่นะคะ แล้วก็หน้าแบบ fierce ดุๆนิดนึงนะคะ ก็คือเพื่อนๆอ่ะจริงๆไม่ใช่หมายถึงว่าเพื่อนๆเป็นคนที่ชอบความรุนแรงหรืออะไรนะคะ แต่เพื่อนๆพร้อมที่จะต่อสู้เพื่อสิทธิของตัวเองนะคะ สิ่งไหนที่ไม่ถูกต้องคือเพื่อนๆพร้อมที่จะกล้าที่จะพูดกล้าที่จะปกป้องนะคะอ่านี่คือข้อดีของเพื่อนๆนะคะ ต่อมานะคะ wonders นะคะสิ่งข้อดีของเพื่อนๆคือเพื่อนๆมีความเชื่ออยู่เสมอนะคะว่าสิ่งที่ เกิดขึ้นที่เกิดขึ้นในชีวิตอะค่ะ เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์ที่สุดแล้วนะคะ คือแม้ว่าจะมีเห็นไหมคะมีรอยดำๆที่เปรียบเหมือนกับว่ามันไม่ได้แบบทุก ไม่ทุกคนอะค่ะไม่ได้เจอคือเพื่อนเพื่อนเพื่อนมีความเข้าใจว่าทุกคนไม่ได้เจอแบบว่าแต่สิ่งดีๆ ทุกอย่างนะคะ แต่ว่าเพื่อนๆเชื่อว่าสิ่งดีๆก็คือสามารถจะเกิดขึ้นได้นะคะ เราก็คือเรียนรู้ที่จะข้ามผ่านอุปสรรคต่างๆในชีวิตและนำสิ่งนั้นมาเป็นบทเรียน อันนี้คือสิ่งที่เพื่อนๆนะคะกองที่สามเป็นข้อดีนะคะ ที่เพื่อนๆ สามารถนำสิ่งต่างๆในชีวิตมาพัฒนาแล้วก็มีความเชื่อมั่นว่า Wonders หรือว่าปาฏิหาริย์นะคะ สามารถเกิดขึ้นได้ในชีวิตของเพื่อนๆ เมื่อมีความตั้งใจดีนะคะ ที่จะ เรียนรู้จาก สิ่งต่างๆในอดีตนะคะ ต่อมานะคะ สิ่งที่เพื่อนๆได้ Alliances Partnership Agreement Support นะคะ เพื่อนดีของเพื่อนๆนะคะ จะเป็นคนที่ เรียนรู้ไม่ใช่เรียนรู้ค่ะ เป็นเพื่อเป็นคนที่จะได้รับการเป็นคนที่ support คนอื่นนะคะ แล้วก็จะได้รับการ support จากคนอื่นด้วยเช่นกันนะคะ เหมือนเราให้สิ่งใดไปก็จะได้รับสิ่งนั้นตอบแทนกลับมานะคะ มีความช่วยเหลือเจอเพื่อนที่ดี หุ้นส่วนที่ดี แล้วก็มิตรที่ดีในชีวิตนะคะ คือจะสามารถคบคนที่ดีนะคะในชีวิต คือรู้สึกเพื่อนๆจะเป็นคนที่กลั่นกรองได้จากประสบการณ์ที่ผ่านมานะคะ ว่าคนสิ่งที่ดีคนไหนที่ดีนะคะ ที่ควรจะ เราจะควรจะรักษาเอาไว้ในชีวิตนะคะ แล้วก็เขาก็จะสามารถช่วยเหลือเรา เราก็สามารถช่วยเหลือเขาเป็นเพื่อนแท้ได้นะคะ อันนี้ก็คือเพื่อนๆของที่สามจะมีนะคะ เพื่อนแท้ มิตรแท้ คู่ชีวิตที่ดี หรือว่าหุ้นส่วนที่ดีนะคะ ต่อมานะคะกองที่สามจะได้ใบข้อดีอันหนึ่งก็คือ tradition นะคะ เพื่อนๆกองที่สามนะคะ เป็นคนที่ ให้ความเคารพ ต่อขนบธรรมเนียมประเพณีสิ่งดีงามนะคะ และความเคารพต่อสิ่งดีๆนะคะ ก็จะนำ ความสุข เข้ามาในชีวิตของเพื่อนๆกองที่สาม ความสุขความเจริญสิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะ เห็นเป็นดาวไหมคะ ดาวที่ล้อมรอบ เพื่อนๆนะคะ รวมถึงเป็นอันนี้มันเหมือน เป็นเห็ดนะคะ เห็ดที่เหมือนไม้กวาดนะคะ ก็คือเพื่อนๆมีความเคารพต่อผู้อื่นนะคะ ก็จะได้รับความเคารพจากผู้อื่นตอบกลับมาเช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ก็คือข้อดีของเพื่อนนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆกองที่สามนะคะ รักษาคุณความดี ข้อดีของเพื่อนๆเอาไว้นะคะ แล้วก็ให้ประสบสิ่งดีๆในชีวิตนะคะ ความดีย่อมคุ้มครองความดีค่ะ ก็ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้นะคะ ถ้ากดชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ได้นะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ